ศึกเจ้านักกิน The Champion
และโจทย์รอบแรกของเราในวันนี้นะครับ คือ เกี๊ยวซ่าครับ
ราชาเกี๊ยวซ่าแห่งโอซาก้าคือชื่อแปลไทยของร้านโอซาก้าโอโช จุดเด่นของเกี๊ยวซ่าของร้านโอซาก้าจะเป็นแป้งที่ปั้นสดใหม่ทุกวัน ไส้ที่แน่นประกอบไปด้วยกะหล่ำปี ขิง กระเทียม และหมูที่ต่างกันถึง สาม ชนิด เกี๊ยวซ่า หนึ่ง ชิ้นมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม ซึ่งในวันนี้ทางร้านได้เตรียมเกี๊ยวซ่าไว้ให้เหล่านักกินแข่งขันถึง หนึ่งพัน ชิ้น
Main challenge กับโจทย์เกี๊ยวซ่าภายในเวลา สามสิบ นาที ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
โอ้มาแล้วครับการแข่งขันเริ่มแล้วครับ
เอาละ
บางคนใช้ตะเกียบ ท่านใช้ตะเกียบ อย่างคุณโบ๊ทนี่ มีน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มได้ ไม่จำเป็นต้องกินให้หมดน้ำจิ้มแบบ
อ่าอะไรพริกโฉบ
พริกโชไม่ใช่ครับ อ่ามีมีโชยุให้นะฮะเราใจไทยขึ้นมาหน่อย
อ่าพริกเผามา
เออ
โอเรงงิ
จานแรกเลย เหมือนเหมือนนี่ไม่รู้นะคุณมีนี่ก็เลยลำบากนะเพราะโกรธนะ ดูจากคุณเอ็กซ์แล้วเร็วมากและยังไม่จิบน้ำเลย
ใช่
นายก เจ็ด คุณเอ็กซ์เนี่ยเขาขึ้นจานที่เจ็ดแล้วนะ
ไวมากเลยฮะ
ไวไหมฮะ
ไวครับ
อ๋อขึ้นจานที่เจ็ดแล้วนี่ครึ่งทางของจานที่เจ็ดแล้วด้วยอ่ะ
อืม
ใช่ครับ พี่เอกเขามีไปแอบซ้อมกินเกี๊ยวซ่ามาแล้วครับ แล้วเขาเหมือนจดไว้ด้วยว่าแบบสิบนาทีเขาต้องกินได้กี่ชิ้นยี่สิบนาทีต้องกินได้กี่ชิ้น
จริงปะเนี่ยอ๋อนี่หรือเปล่า
จริงฮะ
ผมเองก็ record อยู่นะครับในกระดาษ
เดี๋ยวก่อน เอ็กซ์เนี่ยก็ยัง ชิวๆ
ครับ
ถ้าเทียบกับของคุณเอ็กซ์เนี่ยเพราะคุณเอ็กซ์มีประสบการณ์ในการแข่งในศึกเจ้านักกิน
โอ้โหคุณเอ็กซ์ก็ยังไม่ผ่อนนะครับขออีกหนึ่งจานนะครับตอนนี้
คุณโบ๊ทนะกินไปแล้วแปดสิบสี่ชิ้นของคุณเอ็กซ์นี่ประมาณร้อยกว่านะตามกันไม่ได้เยอะนะยี่สิบชิ้นเนี่ยมัน
ก็กำลังจะขึ้นจานใหม่
กำลังจะขึ้นจานใหม่แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบ
ครั้งนี้นะฮะถือว่าเอาละคุณเอ็กซ์มีการผะอืดผะอมอีกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้ว
เอาเลยนะฮะน้ำโซดาช่วยได้นะครับคุณเอ็กซ์ครับ
เอ๊ะ
สามารถกระดกน้ำโซดาแทนได้นะครับถ้าสำลัก แล้วนะครับ ก็
อ้าวยกมืออีกแล้วคุณเอ็กซ์
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดนะเอ็กซ์คุงครั้งนี้มาเนี่ยถือว่าเป็นซีซั่นที่สาม
ครับ
แต่แกซีเรียสกับการกินมากๆ
ใช่ครับ เร่งได้เร่งนะครับคุณเอ็กซ์กำลังจะขึ้นอีกหนึ่งจานแล้วนะเอ็กซ์คุงนะ
ขอน้ำนะครับคุณต๊อบขอน้ำนะฮะ สี่สิบวิครับนั่นทีละสองครับโอ้โหคุณเอ็กซ์ก๊อกสองก๊อกสองของคุณเอ็กซ์
มาแล้วครับอีกหนึ่งชิ้นนะ มา มาครับมาฮะ
ไป คืนไปเลยครับฮึบฮึบฮึบไป
ยันเลย
หมด
สิบ
สิบเก้าแปด
เก้าแปด เจ็ด
เจ็ด
หก
ห้า
ห้าสี่
สาม
สามสองหนึ่งหมดเวลายกมือครับ
และภารกิจ Main Challenge ในโจทย์เกี๊ยวซ่า อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่ X คุงกินไป หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ชิ้น ศึกเจ้านักกิน The Champion